เราพยายามสร้างคล้ายๆเป็นแคตตาล็อกพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ว่ามีสารเป็นอย่างไรการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อทางการแพทย์จะไปใช้ต่อเนี่ยใช้อย่างไรนะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆของทางศูนย์วิจัยในที่นี้
ค่ะ
ศูนย์วิจัยปรับปรุงพันธุ์และวิเคราะห์ทางเคมีกัญชาเนี่ยก็จะประกอบด้วยอาจารย์จาก 4 ภาควิชานะครับหลักๆก็จะมีภาควิชาพืชไร่นาภาควิชาพันธุศาสตร์ภาควิชาพฤกษศาสตร์แล้วก็ภาควิชาเคมีนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มาจากคณะเกษตรและคณะวิทยาศาสตร์นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ รองศาสตราจารย์ดร.พัสจีคงศรีนะครับมาจากภาควิชาพืชไร่นานะครับเริ่มต้นเลยว่าอาจารย์จากภาควิชาพืชไร่นาเนี่ยอยู่ในโครงการของ CBCA เนี่ยศูนย์ CBCA เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรบ้างครับ
สำหรับศูนย์ CBCA ของเราก็จะแบ่งเป็นงาน 4 ส่วนนะคะ ตามชื่อคือ Cannabis Breeding and Chemical Analysis Research Center นะคะ งานหลักก็จะคือการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งในหน่วยย่อยของการปรับปรุงพันธุ์ก็จะมีงานทางด้าน phenotyping คือการประเมินสายพันธุ์นะคะ แล้วก็งานในส่วนของการปรับปรุงพันธุ์เนี่ยอาจจะรวมไปถึงการศึกษา genomic ค่ะ DNA ก่อนที่จะเลือกสายพันธุ์มาปรับปรุงพันธุ์นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของ chemical analysis ค่ะ เราก็จะมีการศึกษา chemical profile ซึ่งจะเป็นงานของ
ทางด้านพวกสารคาร์บินอยด์ต่างๆอ่าฮะ
cannabinoid ต่างๆนะคะซึ่งถ้าจะเป็นที่รู้จักกันก็คือ THC CBD นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีโปรไฟล์สารมากกว่านั้นนะคะซึ่งอาจจะมีประโยชน์ทางการแพทย์ในอนาคตนะคะ
อ่า อือฮึ
ซึ่งในข้อมูลจากสายพันธุ์ที่มีเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน
อ่าฮะ
เราก็จะเก็บข้อมูลไว้เพื่อใช้ในการปรับปรุงพันธุ์นะคะ
ทางศูนย์วิจัยที่บอกว่าเราประกอบด้วย4ภาควิชาเนี่ยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ประกอบด้วยอาจารย์12ท่านนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งที่เราพยายามตั้งใจนะครับที่จะเขาเรียกว่าสร้างองค์ความรู้พื้นฐานทางวิจัยทางด้านกัญชา ที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีงานวิจัยที่เยอะอยู่ละแต่ทางประเทศไทยเนี่ยถือว่ายังน้อยนอกจากเราก็จะมีพยายาม เน้นทางด้านพันธุกรรม หรือปรับปรุงทางพันธุกรรมแล้วก็ทางด้านวิเคราะห์ทางเคมีเนาะอย่างไรก็ตามเนี่ยจะได้เป็นฐานความรู้กับทางด้านนักวิจัย ของคนไทยที่จะทำทางด้านกัญชาเนาะฉะนั้นแต่มาเน้นที่ของอาจารย์นะครับพออาจารย์มาเป็นนักปรับปรุงพันธุ์เนี่ยอาจารย์อยู่ในโครงการเนี่ยอาจารย์หน้าที่รับผิดชอบหลักๆนี่ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะในส่วนของอาจารย์ที่ภาควิชาพืชไร่นาในวันนี้อาจารย์เป็นตัวแทนนะคะ ก็จะมีอาจารย์สุจินต์อาจารย์อภิเดชอาจารย์ดำรงวุฒิอาจารย์ปริชาตินะคะ ก็ แล้วก็อาจารย์ปิยะที่เป็นหัวหน้าทีมปรับปรุงพันธุ์นะคะ
ครับ
เราก็จะประเมินลักษณะทางสันฐาน
อือฮึ
ของกัญชานะคะ ว่าเป็นการเจริญเติบโตทางต้นและใบเป็นยังไงบ้างนะคะ ทรงพุ่มเป็นยังไง
ที่เห็นสูงสูงต่ำต่ำนี้คนละสายพันธุ์หรือคนละพันธุ์กันนะครับ ทุกพันธุ์เนี่ยเราก็จะนำเข้าเฉพาะพันธุ์ที่มีเอกสารพพ8เนาะอาจารย์เรานำเข้ามากี่พันธุ์ครับต่างประเทศ
จากต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่เป็นจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ 34 สายพันธุ์นะคะแต่เรานำเข้าในรูปแบบเมล็ด
แล้วก็จะมี
ซึ่งแต่ละเมล็ดเนี่ยเนื่องจากความที่มันเป็นพืชผสมข้าม มันก็จะมีลักษณะที่เป็น heterozygous
ก็คือพันธุกรรมยังไม่นิ่งว่างั้นเถอะเนาะ
ค่ะสูงค่ะ ก็
แล้ว
ในเมล็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยก็เลยจะมีลักษณะทางพันธุกรรมแตกต่างกันค่ะ
เราก็เลยจะเรียกว่าแต่ละเมล็ดเนี่ยเป็นสายพันธุ์
แต่ละสายพันธุ์ค่ะ
ฉะนั้นเรามีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะอาจารย์ตอนนี้
ณตอนนี้มี 300 กว่าสายพันธุ์ที่แตกมาจากสายพันธุ์ที่เรานำเข้าเนี่ย34 สายพันธุ์ค่ะ
หลักๆก็คือเรามาดูว่าการเจริญเติบโตต่างๆของเขานะครับหรือว่าการสันฐาน คือลักษณะรูปทรง
ลักษณะทางสันฐานค่ะ
ของเขาเป็นอย่างไร แล้วก็
เพราะเป็นลักษณะการเจริญเติบโตทั้งต้นและใบ แล้วก็แต่ในระยะที่ถ่ายวันนี้เป็นระยะที่ออกดอกแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีการออกดอกแล้วค่ะ
สังเกต 2,000 ที่เห็นเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับก็มันก็จะเราอาจารย์หน้าที่ของทางด้านอาจารย์ทางด้านพืชไร่นาเราเนี่ยก็จะมาดูว่าแต่ละพันธุ์ที่แตกต่างกันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะอาจารย์
ก็จะเริ่มมีความแตกต่าง ที่สำ
ผลผลิตหรือว่า
คัญก็คือผลผลิตนะคะก็คือดูในเชิงลักษณะก็คือผลผลิต
อ่าฮะ ผลผลิตเขาคือดอก
ค่ะ
อ่าฮะ
น้ำหนักของดอกแห้ง
อือฮึ
มากเท่าไหร่แต่น้ำหนักมากบางทีเนี่ยโปรไฟล์สารอาจจะไม่ได้คุณภาพตามที่ทางการแพทย์จะนำไปใช้ซึ่งก็ต้องไป
อือฮึ อืม
matching กับ chemical profile ที่อาจารย์ทางภาควิชาเคมีจะศึกษาเราก็จะเลือกสายพันธุ์ที่ผลผลิตดีมี chemical profile ที่เป็นที่ต้องการแต่หากมันไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน
อ่า ครับ อือฮึ ครับ
ก็นำไปสู่การต้องปรับปรุงพันธุ์เลือกที่มีผลผลิตดี
อือฮึ
แล้วก็อีกพันธุ์อาจจะผลผลิตยังไม่ดีมากแต่มี chemical profile ที่เราต้องการก็จะผสมพันธุ์กัน
นี่ก็คือเรารองรับนะครับเราพยายามสร้างคล้ายๆเป็นแคตตาล็อกพันธุ์เนาะว่ามีสารเป็นอย่างไรการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อทางการแพทย์จะไปใช้ต่อเนี่ยใช้อย่างไรนะครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์หลักๆของทางศูนย์วิจัยในที่นี้นะครับอาจารย์จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ อย่างที่เล่าไปนะคะ มันเป็นงานบูรณาการร่วมกันระหว่างคณะเกษตรกับคณะวิทยาศาสตร์ ก็คืองานทางด้านการประเมินการเจริญเติบโต ลักษณะสันฐาน ลักษณะการเจริญเติบโตรวมถึงผลผลิตเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น phenotyping อย่างหนึ่งไอ้
อือฮึ
chemical profile ที่พูดเมื่อกี้มันก็เหมือน phenotyping อย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นข้อมูลทาง phenotype ที่จะเอามารวมกัน
แต่มันก็จะมีศัพท์เฉพาะบางครั้งอาจจะเรียก chemotype อะไรก็แล้วแต่เนาะอ่าฮะ
chemotype ทีนี้เราก็จะเป็นข้อมูลส่วนหนึ่งละ ทีนี้พอจะมีข้อมูลของการทำ genomic analysis เนี่ย
อ่า
มันก็จะอาจจะทำให้หาตำแหน่งยีนในอนาคตเนี่ยค่ะงานในระยะยาวเนี่ยหาตำแหน่งยีนที่ทำให้
อืม
สังเคราะห์สารที่ต้องการได้